เออ
ดึงมาเออ
เออดึงมา เออโอ้เก่งเก่งเก่งโอ้ ยายออกมายายช่วยถือนะเออถึงหรือยังถึงเออถึงยายอ่ะ จะลากไปไหนถือ ของพี่ปันน่ะให้พี่ปันมาถือไปดิ
จับ
โทรศัพท์
บ้า
โทรศัพท์ป้า
โทรศัพท์ป้าอะไรโทรศัพท์ในโทรทัศน์
เสียงโทรศัพท์ป้าเป็นนี้นะโทรศัพท์ป้า
เสียงมันเนี่ยถึงได้บอกโทรศัพท์ป้า
ป้า ยา นะ
กัดนิดเดียวนะลูกนะกัดทีละนิดพี่ยาบอกไม่ใส่เข้าไปเยอะๆนะติดคอนะ